สวัสดีครับวันนี้วันที่ 11 มกราคม 2565 นะครับ วันนี้เราก็จะพามาชมตัว เขาเรียกว่าชุดม้านะฮะชุดม้ากระโดดนะครับก็เป็นรถของ RC4 นะครับยี่ห้อที่ RC4 ก็จะมี 4 แบบ 4 รุ่นนะครับมีตั้งแต่ตัว อันนี้ตัว Toyota 4Runner นะครับ 4Runner ก็ เป็น ตัวที่เป็นลิขสิทธิ์นะครับของ RC4 นะครับมีคำว่า Toyota เลยนะครับแล้วก็เปิดฝากระโปรงได้นะครับเปิดประตูข้างได้เปิด ประตูไอ้กระบะหลังได้นะครับ นี่ก็จะเป็น wheelbase คือฐานล้อคือ2887นะครับก็จะมีภายในด้วยนะครับมีภายในด้วยแล้วก็เปิดฝากระโปรงมาก็จะมีเป็นเครื่องนะครับด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับตัวอันนี้ต้องยกหน่อย อันนี้ตัว Midnight Edition นะครับ อันนี้ก็เป็นฐานล้อขนาด287เหมือนกันนะครับ เป็นบอดี้แข็งสีดำสีดำนี่จะเป็นเนื้อ ตัวสีดำนี่เป็นเนื้อพลาสติกเลยนะครับพลาสติกของเขาเป็นสีนี้เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเล่นๆไปแล้วแบบว่าจะไป ถลอกนะครับเพราะว่ามันเป็นสีเนื้อพลาสติกนะครับต่อไปก็เป็นนะครับ287เหมือนกันนะครับตัวนี้ยอดนิยมนะครับก็คือมาลินนะครับ มาลินคราวเลอร์นะครับ อันนี้เป็น ล้อ ยางขนาด 1.7 นะครับเป็น i-Lock นะครับ ก็คนที่ซื้อไปก็ชอบนะครับก็บอกว่า ลงแข่งได้เลยนะครับรุ่นนี้ เป็นบอดี้แข็งนะครับนี่เปิดประตูไม่ได้เปิดฝากระโปรงไม่ได้แล้วก็เนื้อพลาสติกนะครับตัวเนื้อสีแดงนี่ก็เป็นเนื้อพลาสติกเหมือนกันนะครับอันนี้มาลินเนี่ยเป็นค่ายแต่งของรถกระบะนะครับก็เป็นมาลินคราวเลอร์ก็จะเป็นรูปเต่านะครับ อยู่ที่อเมริกานะครับอันนี้ก็ RC4 ก็ไปซื้อลิขสิทธิ์ของมาลินมาตั้งแต่ตัว roll bar นะครับหรือว่ากันชนหน้ากันชนหลังนะครับ กันชนหน้าของมาลินให้มาเป็นโลหะนะครับ อันนี้ก็ wheelbase 287เหมือนกันนะครับ ฐานล้อ287ต่อไปก็เป็นตัว อันนี้เรียก Back to the Future นะครับ ของ RC4 นะครับตัวนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ Toyota นะครับมี Toyota ด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็เปิดกระโปรงได้นะครับเปิด ประตูได้เปิดฝากระโปรงได้นะครับ แล้วก็มี roll bar ที่เป็นโลหะนะครับแล้วก็กันชนหน้าเป็นโลหะเหมือนกัน แล้วก็จะมีไฟสปอตไลท์ของ KC ให้ด้วยนะครับ นี่ก็ฐานล้อ314นะครับตัวนี้314ยาวหน่อย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ ตัวกระบะ4ประตูนะครับ ของ RC4 ฐานล้อ314เหมือนกันนะครับ ล้อก็ล้อยางขนาด 1.5 นะครับสีน้ำเงิน อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินแบบเป็นสีมุกๆนะครับ มีคอนโซลนะครับพวงมาลัยซ้ายนะครับไม่มีภายในนะครับอันนี้ ก็เป็น5รุ่น5แบบนะครับที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับแล้ววันที่11มกราคมนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะมีตัว Toyota เนี่ยหรือว่ารถที่เป็นแหนบนะครับคือทั้ง4รุ่นเนี่ยไอ้5รุ่นเนี่ยเป็นแหนบเหมือนกันหมดเลยนะครับเป็นช่วงล่างที่เป็นแหนบ ก็แต่ว่าเขาก็มีชุดลิงก์แต่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้หลังแหนบหน้าลิงก์หน้าลิงก์หลังแหนบอะไรพวกนี้หรือว่าเป็นชุด ตัว ให้เพิ่มความยืดหยุ่นของแหนบเนี่ยก็มีเสริมนะครับมีให้นะครับหรือว่า รถที่ไม่มีภายในเนี่ย ก็มีภายในขายแยกต่างหากนะครับ เผื่อว่าถ้าเกิดว่าใครดูแล้วแบบว่ามันอาจจะดูไม่สวยนะครับหรือว่าดูคนขับไม่มีที่นั่งเนี่ยก็ซื้อภายในใส่ก็จะได้ดูสมบูรณ์นะครับ ก็ หลากหลายแบบนะครับก็ถ้าเกิดว่า ท่านใด มีความประสงค์นะครับอยากจะลองเล่นดูนะครับ RC4 ก็เป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับ ก็เป็นแบรนด์แรกๆเลยนะครับที่ทำสเกลจ๋านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างก็จะ ทำให้มันเหมือนรถจริงนะครับมันเป็นค่ายอเมริกาตั้งแต่คานนะครับหรือว่าความคลาสสิก ของช่วงล่างที่เป็นแหนบเนี่ยเขา ก็ยังคงความคลาสสิกไว้นะครับส่วนใหญ่ก็ จะ ออก รถต่างๆออกมาก็จะเป็นแบบรุ่นที่เป็น เหมือนรถสะสมรุ่นเก่าๆนะเป็นพวก FJ บ้างหรือ Land Rover แต่ Land Rover ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับแต่แล้วก็เขาก็ หลังๆเนี่ยเขาจะ Toyota เนี่ยตัว Fortuner กับตัว Back to the Future เนี่ย Extra Cab เนี่ยก็ไปซื้อลิขสิทธิ์จาก Toyota มาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ลองดูนะครับว่าสนใจแบบไหนยังไงก็ถ้าว่างๆก็แวะเวียนมาที่ร้านได้นะครับหรือว่า เข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะครับของเราก็คือมี4ช่องทางในการติดตามแล้วก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ชื่อ RC Scale เหมือนกันนะครับทั้ง4ช่องทางใช้ RC Scale และตัวในเว็บไซต์เนี่ยยังทำการซื้อขายไม่ได้นะถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อเนี่ยก็ไลน์มาหาผมนะครับเดี๋ยวผมจะส่งรูป ของจริงไปให้ดูนะครับแล้วก็โอนเงินมาแล้วจะส่งของไปนะครับ ไลน์นะครับ HD Alien เบอร์โทรศัพท์ 0814911989 นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ